วันนี้พี่เลโอพาเพื่อนๆมาหาน้องหอมแดง ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษกัน วันนี้เราจะเจอน้องหอมแดงไหม ไปดูกันเลย
สวยมากปลา น่ารักไหม
สำหรับค่าเข้าชมเด็ก 10 บาท ผู้ใหญ่ 35 บาท สำหรับเพื่อนคนแรกของน้องหอมแดง คือน้องหางนกยูง ตัวหางนกยูงตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สวยมากเลย เพื่อนตัวที่สองของเราคือตัวนาก และนี่คือเมียแคท เพื่อนตัวที่สามของหอมแดง และนี่คือกวางสุดแสนน่ารัก ส่วนนี่คือนกหางนกยูง ดูสวยงามมากเลย นี่คือทางไปหาน้องหอมแดง วันนี้เราจะได้เจอน้องหอมแดงหรือเปล่านะ วันนี้เราไม่ได้เจอน้องหอมแดง น้องหอมแดงหลับอยู่ในน้ำ วันนี้เราเจอแต่พ่อของน้องหอมแดง คือพ่อสมศรีนั่นเอง และนี่คือจระเข้ที่เหมือนจะเป็นรูปปั้น แต่นี่คือของจริง และเราก็ได้เจอกับหมีตัวใหญ่ ดูเหมือนว่ามันจะหนาว และเราก็ได้เจอกับฝูงไก่งวง และนี่คือวัวแคระ และเราก็ได้เจอกับเพื่อนของหอมแดงอีกตัวหนึ่งก็คือกวางดาว และเราก็ได้เจอหมีอีกตัวหนึ่ง และเราก็ได้เจอกับลิงสายพันธุ์ต่างๆ และเราก็ได้เจอกับงูเหลือมตัวใหญ่ และสุนัขจิ้งจอก และเราก็ได้เจอกับหมู และนี่คือแม่หมูตัวใหญ่
หมูป่า หมูป่า
และเราก็ได้เจอกับเหยี่ยวแดง นี่คือเต่าและตะพาบ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ